สวัสดีครับ ผมนาย kamchai patchana ชั้นม.4/4 นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปการสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การสื่อสารข้อมูลหมายถึง การแลกเปลี่ยนโอนย้ายข้อมูลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยผ่านอุปกรณ์สื่อสาร เครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึง การนำเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไปมาต่อกันโดยใช้อุปกรณ์สื่อสาร องค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูล 1. ผู้ส่งข้อมูล 2. ผู้รับข้อมูล 3. ข้อมูลสื่อนำ 4. โปรโตคอลนะครับ ชนิดของสัญญาณข้อมูลมี 2 ประเภท 1. สัญญาณแอนะล็อก เป็นสัญญาณแบบต่อเนื่อง 2. สัญญาณดิจิตอลเป็นสัญญาณแบบไม่ต่อเนื่อง ทิศทางของการสื่อสารข้อมูล ทิศทางของสัญญาณที่เดินทางจากผู้ส่งไปผู้รับผ่านสื่อนำข้อมูล มี 3 รูปแบบดังนี้ 1. แบบทิศทางเดียว เช่น การกระจายเสียงของสถานีวิทยุ 2. แบบกึ่งสองทิศทาง เช่น วิทยุสื่อสารของตำรวจ 3. แบบสองทิศทาง เช่น การคุยโทรศัพท์ สื่อกลางในการสื่อสารข้อมูลทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการนำข้อมูล สามารถแบ่งสื่อกลางได้เป็น 2 ประเภท คือ แบบไร้สายและแบบมีสาย แบบมีสายมี 3 ชนิดได้แก่ สายคู่บิดเกลียว สายโคเอ็กเซียล สายใยแก้วนำแสง สายคู่บิดเกลียวที่พบทั่วไปคือสายโทรศัพท์ สายคู่บิดเกลียวแบ่งได้เป็น 2 ชนิด คือ สายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีหุ้มฉนวน 2. สายคู่บิดเกลียวแบบมีฉนวนหุ้ม สายโคเอ็กเซียลประกอบด้วยทองแดงหุ้มด้วยฉนวน ภายนอกมีเงินหุ้มอีกหนึ่งชั้น มีลักษณะเป็นฝอย สายใยแก้วนำแสงเป็นสายนำสัญญาณที่ใช้รูปแบบของแสงในการรับส่งข้อมูล สื่อนำข้อมูลแบบไร้สายสามารถส่งข้อมูลได้ทุกทิศทางโดยมีอากาศเป็นตัวกลาง ซึ่งสื่อนำข้อมูลแบบไร้สายจะประกอบด้วยคลื่นวิทยุ ไมโครเวฟ แสงอินฟราเรด ดาวเทียมสื่อสารเป็นต้น อุปกรณ์สำหรับเชื่อมระหว่างเครือข่าย ระบบเครือข่ายที่ใช้เชื่อมภายในหน่วยงานอาจมีเครือข่ายอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน การเชื่อมต่อเครือข่ายระหว่างอาคาร จำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ภายในเครือข่ายได้แก่ การ์ดเชื่อมโยงเครือข่าย สวิตช์ เราเตอร์ โมเด็ม เป็นต้น การ์ดเชื่อมโยง หน้าที่เชื่อมคอมพิวเตอร์เข้ากับสายเคเบิลของเครือข่าย สวิตช์ทำหน้าที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องเข้าด้วยกัน เราเตอร์ทำหน้าที่เชื่อมเครือข่ายแต่ละประเภทเข้าด้วยกัน โมเด็มทำหน้าที่แปลงสัญญาณดิจิตอลของคอมพิวเตอร์ให้สามารถส่งบนสายโทรศัพท์ได้ ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบ่งเป็น 3 ประเภท ระบบเครือข่ายระยะไกล ระบบเครือข่ายระหว่างเมือง และระบบเครือข่ายระยะใกล้ ระบบเครือข่ายระยะไกลเมื่อเชื่อมต่อกันแล้วก่อให้เป็นระบบเครือข่ายในจังหวัด ประเทศหรือทวีปได้ ระบบเครือข่ายระหว่างเมือง เชื่อมต่อเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าระบบเครือข่ายระยะใกล้ ระบบเครือข่ายระยะใกล้เชื่อมต่อ เครือข่ายขนาดเล็ก เช่น ห้องในอาคาร โครงสร้างเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ คือการนำเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเพื่อประโยชน์ของการสื่อสาร การเดินสายสัญญาณคอมพิวเตอร์ หลักการไหลเวียนของข้อมูลเครือข่ายสามารถทำได้หลายรูปแบบ แต่รูปแบบก็จะแตกต่างกัน แต่ที่นิยมใช้อยู่มี 4 ลักษณะนะครับ คือ 1. โครงสร้างเครือข่ายแบบบัส 2. โครงสร้างเครือข่ายแบบดาว 3. โครงสร้างเครือข่ายแบบวงแหวน 4. โครงสร้างเครือข่ายแบบเม็ด โครงสร้างเครือข่ายแบบบัสเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายด้วยสายเคเบิลยาวต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ โครงสร้างเครือข่ายแบบดาว คอม ทุกเครื่องจะต่อกับอุปกรณ์ที่อยู่ตรงกลางเพียงตัวเดียว โครงสร้างเครือข่ายแบบวงแหวน ต่อสายแต่ละเครื่องเป็นวง โครงสร้างเครือข่ายแบบเม็ดคอมทุกตัวจะเชื่อมถึงกันได้ทั้งหมดเป็นการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์ หากการสรุปครั้งนี้มีความผิดพลาด ประการใดผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ